ไลฟ์แล้วนะคะ อุ๊ย เดี๋ยวขอแชร์
ว่าตอนแชร์แชร์ยังไง
<laughs> ไม่สมมติจะแชร์ไปเพจเขาอะ
นี่จ้าแชร์
ใช่ไง
ต้องเข้าไปดูในไลฟ์ก่อน
อ๋อ
อันนี้แล้วก็แชร์
อ่าฮะ
งูพวกเราก็งูปลาปลานะฮะ
ทำไม
หนึ่งสอง อีกรอบหนึ่ง เฮ้ โอเคเดี๋ยวเราขอพักเบรกก่อนนะฮะ
เบอร์อย่าบอสตายเขาเป็นเชียร์ลีดเดอร์เก่าเลยเขาเก่งมากเรื่องจังหวะ
โอ้ ยบอสตานต้องมาต่อตัวตรงนี้แล้วแหละ
เป็นลีดมือ
เอ้าเดี๋ยวที่รักก็เป็น
ลีดมือไม่มีต่อตัวจ้ะ
ลีดมือไงขอโชว์ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยอ่ะพวกเราขอเสียงปรบมือให้บอสจุ๋ยโชว์ลีดมือหน่อยเร็
ไม่เอาค่ะกระดูกกระเดี่ยวไม่ได้แล้ว
ว มันนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
จริงๆอะไรของหมูเนี่ย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้แล้ว
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
จะ20 ปีแล้วนะที่เป็นลีดมาเนี่ย
อุ้ยเนี่ยในไลฟ์บอกว่าอุ้ยขอดูหน่อยค่ะ
ไหนไหนไม่จริงอ่ะ
ขอดูลีดมือหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นให้นะคะ
อยากดู
ไม่เอาแล้ว
อยากดูนิดเดียวนิดเดียว
จำเพลงไม่ได้ลีดไม่ได้จริง
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันจำไม่ได้จริงหมูมันไม่ใช่
ยังไงนะฮะ
ถ้าอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ต้องย่อย่อย่อ
เนี่ยเหรอ ต้องย่อด้วยเหรอ
แล้วก็ยึกยึกแล้วก็ขึ้นมือมา
ยึกยึกคืออะไรอ่ะ
ยึกยึกคืออย่างนี้ เนี่ยค่ะคุณพุทธจะแกล้งตลอดเลยพี่เตอร์คนนี้
โอเค ปรบมือแบบเป็นจังหวะครับพวกเรา ไปต่อครับ
อยู่นะคะบอสแจกเสื้อ2ตัวนะคะไซส์อะไรก็ได้นะคะให้ฟรีไปเลยวันนี้ อะไรอ่ะ
เต้นนิดนึงข้างหน้าอ่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายไปด้วยคุณจุ๋ยเต้นนะครับมีเพลงไหมมีเพลงไหม
เป็นลีดเป็นสิ เต้นอะไร เพลงอะไร
พี่ไม่มีหลุยส์วิกตองก็ได้ เดี๋ยวเปิดให้ไป
อ๋อ ไม่เลยไม่ทนเหรอ
ทนเพลงทนไป
เฮ้ยจ้าเดี๋ยวมันจะเป็นลิขสิทธิ์หรือเปล่า
นิดเดียวไม่เป็นไรน้องสปายไม่ว่าอะไรหรอก
เอาเป็นว่าทุกคนอยากเห็นคุณพุทธเต้นนะคะดูคุณพุทธได้เลยค่ะ
ไปฮะ หมูหมู หมู บอส
คุณพุทธเต้นค่ะ
เร็ว มาเต้นลาหน่อย
คุณพุทธกวักมือทำไมอะคะ
ทุกคนครับ คุณจุ๋ยไม่ยอมเต้นครับคุณจุ๋ยดื้อมาก หนีไปอยู่หลังกล้อง ไม่น่ารักเลย คราวหน้าไม่ต้องมาแล้วนะเธอ
โอเคเธอจับคนเดียวเหรอ
คราวหน้าฉันจะแจกเอง
โอเคโอเคได้ค่ะ
คราวหน้าจะเพิ่มจาก1สลึงเป็น1บาทไปเลย
โอ้โหตายแล้ว เดี๋ยวเถอะ
ไม่เป็นไรเอาตังค่าตัวตัวเองจ่ายเพิ่มไม่ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพูดเป็นเล่น นี่ไงคุณยิปสกินดาวบอกว่าเฮียพุทธเต้นด้วยนี่นี่
ไปแล้วครับ
ลากันไปก่อนนะคะถ้าเกิดชอบท่าคุณพุทธเต้นนะคะกดหัวใจรัวๆให้ก่อนที่จะลากันไปครั้งหน้ามาเจอกันนะ
หรือว่าน้องจะทน
มีคนหัวเราะด้วยค่ะ บ๊ายบายหมูบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย